ครับสวัสดีครับ วันนี้มีรถเข้ามาใหม่นะฮะ ตัวนี้เป็น Vespa Sprint หนึ่งร้อยห้าสิบ i Get เอ บี เอส นะครับ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับ รถเจ้าเจ้าของเดียวนะครับ เล่มครบนะครับ ภาษีขาดต่อโอนได้ปกตินะครับ รถสภาพยังไม่ได้ล้างนะครับ พวกนี้เป็นคราบฝุ่นนะฮะ ขัดออกนะครับ มีริ้วรอยจากการใช้งานนะครับ ออกนะครับ ครับพวกนี้ขัดออก มีตรงนี้นะครับที่ไม่ออก ให้ร้านสีขัดให้นะฮะ ได้น็อตเลสมานะครับ แล้วก็มีตัว เอ่อ ปิดดุมล้อนะครับ น่าเป็นของมิสเตอร์บาลอนนะ เพจดังด้านหน้าเป็นของมารุนะฮะ น็อตเลสสีเงินนะครับ ยางพิลารี่นะครับ ยังใช้งานได้อยู่นะครับ กุญแจชิปสองดอกนะครับ เบาะเปลี่ยนหนังปะกลางนะครับ ทรงสวยนะฮะ มีกระจกของมิโซม่านะครับ เล่มทะเบียนครบโอนนะครับ แล้วก็ชุดโอนนะครับ รถยังไม่ได้ล้างนะฮะ ก็สภาพประมาณนี้ ระบบไฟติดครบนะครับ โฉมไฟหน้า แอล อี ดี นะครับ โฉมปัจจุบันนะ เครื่องดีนะครับ พร้อมใช้งาน ก็รายละเอียดประมาณนี้นะครับ